การฝึกหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อกะบังลม สามารถฝึกได้ทั้งในท่านั่ง นอน ยืน และเดิน โดยหายใจเข้าทางจมูกท้องป่อง หายใจออกทางปากท้องแฟบ ทำหกครั้งวันละ สองถึงสาม รอบ การฝึกหายใจโดยใช้ทรวงอกส่วนบน เป็นการฝึกหายใจเพื่อเพิ่มการขยายตัวของปอดส่วนบน โดยวางมือไว้ใต้กระดูกไหปลาร้า หายใจเข้าทางจมูก หน้าอกยกขึ้น หายใจออกทางปาก หน้าอกยุบลง ทำหกครั้ง วันละ สองถึงสาม รอบ การฝึกหายใจโดยใช้ทรวงอกส่วนล่าง เป็นการฝึกหายใจเพื่อเพิ่มการขยายตัวของปอดส่วนล่าง โดยวางมือที่ด้านข้างของทรวงอกส่วนล่างทั้งสองข้าง หายใจเข้าทางจมูก ชายโครงขยายดันมือออก หายใจออกทางปาก ชายโครงหุบเข้า อาจทำในท่านั่งหรือยืนก็ได้ ทำหกครั้ง วันละ สองถึงสาม รอบ การฝึกเพื่อเพิ่มการขยายตัวของทรวงอกท่าที่หนึ่ง ยืนกางขาเล็กน้อย ตัวตรง ยกแขนทั้งสองขึ้นเหนือศีรษะ หายใจเข้า แกว่งแขนทั้งสองข้างไปทางด้านหลัง หายใจออก ทำหกครั้งวันละ สองถึงสาม รอบ การฝึกเพื่อเพิ่มการขยายตัวของทรวงอกท่าที่สอง ยืนกางขาเล็กน้อย ตัวตรง เอามือเท้าเอว หายใจเข้า หมุนตัวไปทางซ้าย หายใจออก กลับสู่ท่าตรง หายใจเข้า หมุนตัวไปทางขวา หายใจออก ทำหกครั้ง วันละ สองถึงสาม รอบ การฝึกเพื่อเพิ่มการขยายตัวของทรวงอกท่าที่สาม ยืนตรงกางแขนเฉียงออก หงายมือขึ้นเหนือศีรษะ หายใจเข้า คว่ำมือเอาแขนลง หายใจออก ทำหกครั้ง วันละ สองถึงสาม รอบ ท่าพักเหนื่อยในท่ายืน เมื่อเกิดอาการหอบเหนื่อย เอามือเท้าโต๊ะหรือกำแพง เป่าลมออกทางปากช้าๆ หายใจเข้าทางจมูกให้เต็มปอด ท่าพักเหนื่อยในท่านั่ง นำหมอนมาวางที่ตัก โน้มตัวไปข้างหน้า หายใจออกทางปากช้าๆ และหายใจเข้าทางจมูกให้เต็มปอด